แนะนำการเดินทางจากอุบลราชธานีไปนครพนม โดยรถตู้มินิบัส ให้บริการโดยบริษัทสหมิตรอุบล จำกัด ขาไป จากอุบลราชธานี สถานีขนส่งผู้โดยสาร บขส. อุบลราชธานี สู่จังหวัดนครพนม รอบแรกออกเวลา 6 นาฬิกา 30 นาที รอบที่ 2 ออกเวลา 9 นาฬิกา รอบที่ 3 ออกเวลา 12 นาฬิกา 45 นาที และรอบสุดท้ายออกเวลา 15 นาฬิกา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ แล้วไปต่อกันที่ข้อมูลขากลับ ขากลับจากนครพนมไปอุบลราชธานี ขึ้นรถที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร บขส. นครพนม รอบแรกออกเวลา 5 นาฬิกา 45 นาที รอบที่ 2 ออกเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที รอบที่ 3 ออกเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที และรอบสุดท้ายออกเวลา 15 นาฬิกา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ GoGoTown เว็บไซต์รวบรวมการเดินทางสำหรับคุณ